ฉะนั้นสิ่งที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามก็จะต้องสืบทอดและสืบสาน และก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ให้กับรุ่นต่อๆ ไปนะครับ ได้เห็นการจัดงานของเรานะครับ เป็นลำดับ เป็นบุญ เป็นกุศล เป็นมงคล และถูกต้องตามประเพณีวัฒนธรรมของเรานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ที่เราอยากจะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้กับชาว สนช. ของเรานะครับ ให้เป็นกิจกรรมเป็นงานที่คงไว้ซึ่งความดีงาม ศักดิ์สิทธิ์และเป็นมงคลครับ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ทั้งหกท่านนะครับ ที่ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ เป็นผู้มีคุณูปการให้กับชาวเรา สนช. นะครับ ด้วยดีตลอดมานะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เป็นผู้ที่เสียสละทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญานะครับ กำลังทรัพย์ต่างๆ นะครับ เป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็นำชาว สนช. ของเรานะครับ ให้ดำเนินมาจนวัฒนาสถาพรมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็สมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ชาวเรานะครับ จะได้ประพฤติปฏิบัติสืบสานนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ แล้วก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ตลอดจนรักษาไว้ซึ่งสมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติ สนช. ของเรา ให้วัฒนาสถาพรยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ
กดไปสิ
ครับ ก็เป็นการขอพรนะครับ โดยเริ่มต้นจากช้าๆ ก็ได้นะครับ ไม่รีบนะครับ จะได้ถ่ายภาพนะครับ อัพไลฟ์นะ ไลฟ์นะครับ อินสตาแกรมนะครับ เฟซบุ๊กนะครับ ของพวกเรานะครับ เป็นภาพที่สวยงามเลยเนาะพี่โมนาเนาะ สวยงามไหมฮะ สวยงามมากๆ เลยนะครับ นะครับ ผมวินิต วินิต พงษ์สุภา สนช. 75 นะครับ เลขที่ 72 นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ทุกๆ ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆ ท่านนะครับ ได้เป็นผู้น้อยที่จะขออนุญาตนะครับ ได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม อยากจะมาช่วยนะครับ รันงานให้เป็นไปด้วยความดีงาม เป็นมงคลและศักดิ์สิทธิ์ และเป็นไปด้วยความเคารพรักอย่างยิ่งนะครับ ต่อท่านผู้บริหารนะครับ ของ สนช. สมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติของเรานี้จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ให้ยังอยู่และสิ่งสำคัญที่สุดคือพัฒนาสถาพรนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ครับ มีท่านใดอีกไหมครับ ที่ยังไม่ได้รดน้ำดำหัวครับ
จับนี้ลูกจับนี้ต่อ
ก็ได้เด่นคนเดียว หนึ่งสอง จับไว้หน่อย เจ๊ก็ตรงนี้มีอะไรบ้าง เจ๊จับกล้อง ในโทรศัพท์ อ๋อเหรอ นี่โทรศัพท์อยู่อ๋อ พี่เอาไปเดินไปถ่ายเหรอ
เป็นโพสต์ภาพที่สวยงามมาก เอาละลูกเอาเพลงเรื่องอะไรเอาเพลงสนุกสนุกนะตอนนี้นะครับ เอาละตอนนี้พวกเราก็นะครับสามารถสาดสงเอาพอดีพองามเนาะนะครับ เราสามารถรดน้ำดำหัวกันได้เลยนะครับตอนนี้รดน้ำกันสนุกสนานได้เลยนะครับ ครับ นะครับก็พวกเราก็รดน้ำกันเองได้เลยนะครับตอนนี้มา
มาขอพรค่ะ
ครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ เรามารดน้ำดำหัวแล้วก็มาขอพรจากท่านนะครับ ท่านก็ให้พรเราแบบโอ้เป็นกอบเป็นกำเลยนะฮะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลย
มาขอพร
ครับ น่ารักมากเลยนะครับ ครับ นะน้องสงกรานต์รำร้องประกอบเพลงโตนโตนเพลงป้างเพลงป้างโตนโตนทั้งโยกทั้งโยนยาวยวนยั่วใจ ปีใหม่ โอ้โห รดน้ำดำหัวกันแล้วครับแล้วก็ เชิญครับ
เชิญครับท่าน
ครับ สงกรานต์
เชิญน้องขึ้น รับฟ้าสงกรานต์
เรียนเชิญท่านเลยครับ
เอาเชิญน้องขึ้น มารับฟ้าสงกรานต์จะประเพณีอะไร
ปีใหม่แล้วนะน้อง สงกรานต์รำร้องทำนองเพลงโทน
ครับ ขอบคุณครับแม่
เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ลูก เสียงเพิ่มอีกนิดนึง พี่แดงมา พี่แดงมา ปีใหม่แล้วนะน้อง สงกรานต์รำร้องทำนองเพลงโทน โทนในฟ้าเพลงมาโทนโทน ทั้งโยกทั้งโยกเย้ายวนยั่วใจ มาใหม่แล้วนะน้อง สงกรานต์รำร้องทำนองเพลงโทน โทนในฟ้าเพลงมาโทนโทน ทั้งโยกทั้งโยกเย้ายวนยั่วใจ มาใหม่แล้วนะน้อง สงกรานต์รำร้องทำนองเพลงโทน โทนในฟ้าเพลงมาโทนโทน ทั้งโยกทั้งโยกเย้ายวนยั่วใจ